นี่นะครับโรงงานของผม ก็จะมี ชุดสายพานและชุดแขนกลนะครับ ชุดที่ 1 ก็เป็น ปูนซีเมนต์ชุดที่ 2 ก็เป็น กล่องครับ ชุดที่ 3 ก็เป็นกล่องสีน้ำตาล ชุดที่ 4 ก็เป็นสีกล่องเหมือนกันครับ พอแขนกลคีบเสร็จนะครับ ก็จะมีรถพาเลทมารับชิ้นงานไปไว้ รถโฟล์คลิฟต์มารับชิ้นงานไปไว้ที่ชั้นครับ 3 ตัวเลยครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ มี สายพานนะครับ ที่ลำเลียงกล่องมา แล้วลำเลียง ปูนครับ แล้วคนก็จะเดินมาหยิบไปไว้ที่ชั้น อันที่ 3 นะครับ ก็จะมีรถโฟล์คลิฟต์มาหยิบของไปทิ้งนะครับ แล้วก็มีหอสังเกตการณ์ครับ
มันง่ายไปไหวทอย